มาดูต้นเรื่องเลย สถาอันว่าพระศาสดาจระมาโนเสด็จเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่จาริกแล้วก็อารัพะทรงปรารภสุวรรณเจดียังซึ่งเจดีย์อันเป็นวิการแห่งทอง กัสสปะทัสสะพระศักดิ์ของพระทศพลพระนามว่ากัสสปะกถีสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ อิติว่าปูชาละหีดังนี้เป็นต้น ตรงนี้ มันไม่มีหิถ้ามีหิเราจะแปลว่าที่ ดังจะกล่าวโดยพิสดาร นี่คือถ้าเขาออกมามีหิก็แปลถ้าไม่มีหิก็ตัดทิ้งไปที่ดังจะกล่าวโดยพิสดาร ตถาคโตอันว่าพระตถาคต นิกมิตวะมีคำว่าเจ้าเลยนะอันว่าพระตถาคตเจ้า นิกมิตวะเสด็จออกไปแล้วสาวัตถิโตจาก เมืองชื่อว่าสาวัตถี คัจฉันโตเสด็จไปอยู่พาราณสิงสู่เมืองชื่อว่าพาราณสีอนุปุเพนะ ตามลำดับ แล้วก็แปลวิเศษณะอยู่ตรงนี้ มหาภิกขุสังฆปริวาโร ผู้มีหมู่แห่งภิกษุ หมู่ใหญ่ เป็นบริวารผู้มีหมู่แห่งภิกษุใหญ่เป็นบริวาร สัมปาปุนิเสด็จถึงพร้อมแล้วเทวฐานังซึ่ง เทวสถานนี่แปลว่าเทวสถาน ที่ของเทพเทวสถาน เสด็จถึงพร้อมแล้วซึ่งเทวสถานอัญญตรัง แห่งใดแห่งหนึ่งสมีเปในที่ใกล้โตทยะคามสัตแห่งโตทยะคามแปลทับศัพท์ไปเลยแห่งโตทยะคามอันตรามคีในระหว่างแห่งหนทาง ต่อมา อันนี้คือตบทานสุกโต อันว่าพระสุคตเจ้า นิสิโนประทับนั่งแล้ว ตัตระประโยคตัวนี้มาเทว ฐานี คือหน้าที่ใกล้แห่ง ใส่คำว่าใกล้มาด้วยจะได้เป็นสมีปาทระประทับนั่งแล้วหน้าที่ใกล้ นับประทับนั่งแล้ว ใกล้เทวสถานนั้น ก็เปตตวา ส่งไปแล้วตรงส่งไปแล้วธรรมภัณฑาคาริกัง ซึ่งอันนี้หนุนภิกษุเข้ามาแปลด้วยส่งไปแล้วซึ่งภิกษุผู้เป็น ธรรมภัณฑาคาริก แล้วก็ปโกสาเปตวาอันนี้เป็นเหตุกัดเอาภิกขุนั่นแหละ ยังภิกษุให้ร้องเรียกแล้ว ธรรมนังซึ่งพราหมณ์กรนตังผู้กระทำอยู่กสิกรรมังซึ่ง กสิกรรมหรือซึ่งกรรมคือการไถ อวิทุเร ในที่อันไม่ไกล โสพรามโนนะพราหมณ์นั้นอาคันตวามาแล้วอนะพิวันทิตวา ไม่ไหว้แล้วตถาคตังซึ่งพระตถาคตเจ้า วันทิตวาไหว้แล้วตังเอวะเทวฐานังซึ่งเทวสถานนั้นนั่นเทียวอัตติได้ยืนอยู่แล้ว สุกโตปิแม้อันว่าพระสุคตเจ้าอาหะตรัสแล้วอิติว่า พระมณะ ดูก่อนพราหมณ์ ตว่างดูจากสิ่งตัวนี้อันว่าท่าน มัญญติย่อมสำคัญ อิมังปเทสังซึ่งประเทศนี้กินติอย่างไรและกินติตัวนี้ว่าสำคัญก็สำคัญเป็นปุจจนถะ ปุจจนถะถึงไม่ต้องแยกคำมันออกมา เมื่อก่อนตอนที่ผมเรียน มันจะต้องเป็นกิงกับอิติ จะต้องการซึ่งประเทศนั้น ว่า อันว่าอะไรหรือว่าอย่างไรดังนี้ แต่ตรงนี้ไม่ต้องก็คือเอากินติตัวนี้เป็นศัพท์เดียวกันไปเลยใช้งานของปุจจนถะไปเลยคือแปลว่าอย่างไรอ่านว่าท่านย่อมสำคัญซึ่งประเทศนี้กินติ อย่างไรอิติดังนี้ ต่อมาก็ยกพราหมณ์เข้ามาพราหมโนอันว่าพราหมณ์ใส่ตัวเปิดอิติเองอาหะกล่าวแล้วอิติว่าโคโคตมะ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อาหังอันว่าข้าพระองค์วันทามิย่อม ไหว้ แต่ก็ใส่ตัวเปิดอิติมาอีกตัวนึงคือ จินตนีนะ ด้วยความคิด อิติว่า แล้วข้างในก็หารูปประโยคให้ได้ก็คือเอา อีทาง โยกฐานังเข้ามา ตัวใหญ่ไป นี่ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ย่อมไหว้ด้วยความคิดว่าอีทางฐานังอันว่าที่นี้ อากตะเจตยฐานังเป็นที่แห่งเจดีย์อันมาแล้วประเวนิยาตามประเพณีอาหากังของข้าพระองค์ทั้งหลายละคุมภาคข้างในตัวนี้ก่อนโหติย่อมเป็น อิติดังนี้อิติดังนี้ ต่อมา ประโยคนี้ตัวประธานอยู่ข้างล่างนี่สุคโตอันว่าพระสุคตเจ้า แล้วก็ ตั้งโยกพรามนังเข้ามายังพรามนั้น สัมปะหังเสสีให้ร่าเริงให้ร่าเริงไม่ต้องรื่นเริงร่าเริงกันให้ร่าเริง มีสองอย่างสังพร้อมก็ดีจะชอบพร้อมหรือชอบดี พร้อมถ้าพร้อมก็ไม่ต้องมีคำว่าด้วยดี ถ้าพร้อมก็คือพร้อมตัวเดียวก็ยังพรามนั้นให้ร่าเริงพร้อมแล้ว อิติ ว่า หรือจะใส่พจนะเป็นตัวเปิดก็ได้ ยังอรพระพุทธเจ้ายังพราหมณ์นั้นให้ร่าเริงพร้อมแล้ววัจเนนะด้วยพระดำรัสอิติว่า พรามณะ ดูก่อนพราหมณ์ แล้วก็ประธานในประโยคนี้คือสาธุตัวนี้นะ สาธุตัวนี้คืออนุความดีหรือว่ากรรมดี อ่านว่ากรรมดีแล้วความดี แต่ยา อันท่าน วันทันเตนะผู้ไหวอยู่อิมังฐานังซึ่งที่นี้กระตังกระทำแล้วอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตังวัจนังซึ่ง คำนั้นหรือซึ่งพระดำรัสนั้น แล้วก็สังสยัง อันนี้ ข้างบนนี้เป็นเหตุกัดนะส่วนข้างล่างก็เป็นเหตุกัดอีกตัวหนึ่งด้วยฉะนั้นตัวนี้มีเหตุกัด2ตัวตัวนี้อีกตัวนึงคือฉะนั้นสังสยังตัวนี้อยู่หน้าตัวนี้ฉะนั้นสังสยังตัวนี้ต้องแปลว่าอย่าง อันว่าภิกษุหลายฟังแล้วซึ่งคำนั้นสังสยัง ยังความสงสัยอิติว่าฉะนั้นความสงสัยเป็นตัวเปิดอิตินะยังความสงสัยอิติว่า พระกวานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็ตัวนี้เป็นเหตุกัดมันขาดตัวกาลิตกมะไปแล้วก็ยกไทยขึ้นมา พรหมนังยกพรหมนังเข้ามา พรหมนังยังพราม ปะหังเสสิให้ร่าเริงพร้อมแล้วเอวังอย่างนี้เกนะ นุโขกรณีนะเพราะให้แปลว่าเพราะดีกว่าเพราะเหตุอะไรหนอแร อิติดังนี้ และการณีนะก็เป็นเหตุในปิยปุภาคนุสัพเป็นปุจฉนะถะโหสัพเป็นวัจนาลังกาละ ส่วนเกนะตัวนี้เป็นวิจนะของการณีนะ อีกครั้งหนึ่งอ่านว่าภิกษุหลายฟังแล้วซึ่งคำนั้นยังความสงสัยว่าอ่านว่าพระผู้มีพระเจ้า ยังพราหมณ์ให้ร่าเริงพร้อมแล้วอย่างนี้เพศอะไรหนอแรอิติดังนี้แล้วก็สัญชนีสูงให้เกิด นะให้เกิดพร้อมแล้ว มีสังด้วยให้เกิดพร้อมแล้วฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นเหตุกัดนะนี่ก็เป็นเหตุกัดนี่ก็เป็นเหตุกัดเท่ากับเหตุกัดตรงนี้3ตัวตโตในลำดับนั้นตถาคโตอันว่าพระตถาคตเจ้า แล้วก็วัตวาตรัสแล้ว คติการะสุตตันตังซึ่งคติการสูตรมัชฌิมนิกายเยในมัชฌิมนิกายแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสังสยังกับอปะเนตุงอปะเนตุงเพื่ออันนำไปปราศ สังสยังซึ่งความสงสัยเตสังภิกขุนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนะภิกขุนางที่ยกขึ้นมาก็เป็นภาวะที่สมถะในสังสยังตัวนี้ความสงสัย สังสยังกับวุตกมะในอปะเนตุงอปะเนตุงก็เป็นตุมัตถสัมปทานะในวัตวาตัวนี้ มัชฌิมนิกายเยก็เป็นพินนาธาระในคติการะสุตตันตังส่วนคติการะสุตตันตังวุตกมะในวัตวา ต่อมา นิมมินิตวะ ทรงเนรมิตแล้ว นิมิตอะไรบ้าง นี่ กัสสปะทัสสะปรสะโยชนุเพทังกนกะเจติยัง จะ ซึ่งเจดีย์อันเป็นวิการแห่งทองอันสูงโดยโยชน์หนึ่ง ของพระทศพลพระนามว่ากัสสปะด้วยอปรังกนกะเจดียัง จะ ซึ่งเจดีย์อันเป็นวิการแห่งทองอื่นอีกด้วย อิทานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งฤทธิ์ด้วยอนุภาพแห่งฤทธิ์ อากาเสใน อากาศ นี่ ต่อมา เราเอาอากาเสก่อนในมิตซึ่งด้วยในอากาศด้วยอนุภาพแห่งฤทธิ์เอาตัวนี้เป็นสุดท้าย ต่อมาหมาชนังทัสสตวา ฉะนั้นทัสสตวาตัวนี้ถ้าแปลว่าเห็น ถ้าแปลว่าเห็น ก็หมาชนังตรงนี้จะแปลว่า ยังมหาชนให้ เห็นแล้วถ้าทัสสตวาต้องการแปลว่าแสดงแล้ว มหาชนศัพท์ตัวนี้ต้องแปลว่าแก่ มหาชนศัพท์ตัวนี้จะต้องเป็นสำคัญว่าเป็น ทุติยา สัมปทานะในทัสสตวา ถ้าแปลว่ายังก็ไม่ต้องหักอะไรทั้งสิ้นคือมหาชนังยังมหาชนทัสสตวาให้เห็นแล้ว แล้วก็วัตวา กล่าวแล้วอิติว่า บูชาว่าการบูชาบูชาละหานังยกอะไรมา ปุกอะไรดี ปุคลานังเรือบุคเล บุคลานังสี่เพราะว่าบูชาละหานังมันก็ชัดเจนแล้วว่าวิเศษณะตัวนี้มันเป็น อะไรจะถีวจนะแต่ว่าเราต้องไปหักซึ่งไง บูชาว่าการบูชาบุคลานังซึ่งอันนี้เป็นจุดหัก สติแปลว่าซึ่งนะแต่ว่าการบูชาซึ่งบุคคลทั้งหลายบูชาละหานังผู้ควรเพื่อการบูชาผู้ควรเพื่อการบูชาเอวังวิธานัง ผู้มีอย่างนี้ ยุตตราวะ เป็นการบูชาอันสมควรแล้วกว่าแล้วก็โหติ ย่อมเป็นอิติดังนี้ อีกครั้งหนึ่งวัตวา ตรัสแล้วอิติว่าพระมณะดูก่อนพราหมณ์บูชาประการบูชาบุคลานังซึ่งบุคคลทั้งหลายบูชาละหานางผู้ควรเพื่ออันบูชาเอวังวิธานังผู้มีอย่างนี้ยุตตราวะเป็นการบูชาอันสมควรแล้วกว่าโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ แล้วก็ประกาศสิตวาทรงประกาศแล้ว บูชาและเหก็โยกอะไรเข้ามาบุคเลซึ่งบุคคลทั้งหลายบูชาและเหผู้ควรเพื่ออันบูชาจตารโรสี่พุทธาธิเกมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ทัสสิตะนเยนะเอวะ ตามในอันพระองค์ตรัสและนั้นเที่ยวก็คือพระองค์เนี่ยคือหมายถึงว่าผู้มีพระเจ้า ก็คือยกอัตนาเข้ามา ตามในอันพระองค์ตัดขอไปตามในอันพระองค์แสดงแล้วที่ตัดแปลว่าแสดงตามในอันพระองค์แสดงแล้วนั่นเที่ยว มหาปรินิพพานสุเต ในมหาปรินิพพานสูตรเสร็จแล้วแปลตัวไหนต่อไปอีกหน้าหนึ่งปริ เทเปตวา ทรง กำหนด แสดงแล้ว ปริแปลว่ากำหนดหรือรอบทรงกำหนด แสดงแล้ว ตีนิเจตยานิซึ่งเจดีย์ทั้งหลายสาม อิติแปลว่าคือและข้างในก็จะแปลว่าซึ่ง แปลได้แต่สัมพันธ์ เป็นอาวุธกรรมะไม่ได้ต้องเป็นสรุปะในอิติทั้งหมด ทรงกำหนดแสดงแล้วซึ่งเจดีย์ทั้งหลายสามคือสรีระเจดียังซึ่งสรีระเจดีย์อุทิสะเจดียังซึ่งอุทิสะเจดีย์ปริโภคะเจดียจิติยังซึ่ง ปริโภคะเจดีย์ คือแปลว่าซึ่งซึ่งทั้งสามตัวเลยเวลาหมดทั้งคำหมดทั้งสามอันแล้วก็ไม่ต้องใส่ตรงนี้เพราะติเราแปลว่าคือไป เสร็จแล้วก็ตัวไหนยังไม่ได้แปลนี่วิเศษโตโดย
เต
วิเศษอภาสิได้ตรัสแล้วอิมาคาถาซึ่ง
อา
คาถาทั้งหลายเหล่านี้อิติว่า ฉะนั้นคาถานี้อาจจะทำให้เวียนหัวได้นิดนึง ประธานอยู่ไหนประธานอยู่ข้างล่างนี่ประธานอยู่ข้างล่างนี่ต้องแปลเป็นตัวที่หนึ่ง ปุญญังอันว่า บุญ แล้วก็ตัวที่สอง อะไรตัวนี้ใส่ บุคลศักดิ์เข้ามา อันว่าบุญบุคลศักดิ์ของบุคคล ปูชาปูชยโต ผู้บูชาอยู่ เห็นไหมเห็นคำว่าอยู่แถวนี้ไหม
ครับ
เห็นว่ามันเป็นฉฏฐีพัฒน์ไหม
ครับ
อันนี้มันไม่แจกอย่างใครทำไมรูปเป็นฉฏฐีพัฒน์ได้ ฉะนั้นมันจะ ศัพท์เดิมมันคือภูชธาตุแล้วก็นัยยะปัจจัย ของ หมวด จุลธาตุ ลงหน้าเหลือแต่ลงแล้วลบหน้าเหลือแต่ยะก็เป็นปูชยะลงอันตปัจจัยก็เป็นปูชยันตะ ถ้าไปเป็นปุงลิงเป็นใจอย่างบริโสก็ปูชยันโตใช่ไหมปูชยันตา หรือจะเป็นใจอย่างภวันตะหรือภควันตุก็ได้ที่เป็นจติวิภัตติที่ไรภวโตหรือภควโต ก็คือแปลงนัตตะ กับสะเป็นโต ฉะนั้นตัวนี้คือเป็นฉัตถีวิภัตติ หรือจตุชีพัตก็ได้ฉะนั้นก็มันก็เกิดเป็นวิจารณ์ของปุคคลศาสตร์แหละ อันว่าบุญของบุคคล ปูชยโตผู้บูชาอยู่ บูชาละเหอันนี้ก็โยก บุคเลเข้ามา ซึ่งบุคคลทั้งหลาย ผู้ควรเพื่ออันบูชา พุทเท จะ นี่แหละที่เราต้องใช้งานอีกครั้งหนึ่งของวิเศษราภี คืออะไร คือ ซึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย แล้วก็ ยทิ หรือว่า สาวเกจะ คือซึ่งสาวกทั้งหลายด้วย ฉะนั้นตัวนี้คือเป็นพุทเทกับสาวเกเนี่ยเป็นวิเศษสราพีของปุคเลอันนี้นะ ส่วนยทิตัวนี้ แปลว่าหรือว่า เป็น ขนาดของอัตวาก็แปลว่าเป็นอปรนัยอปรนัยหรือใครจะใช้เป็นปัทวิเป็นปัทวิกับปัฏฐะก็ได้แต่มีแค่ตัวเดียว แต่ว่าเอาเป็นอปรนัยแล้วกัน นี่อปรนัยนี่เพราะเขาแก้ก็คือเป็นอปรนัยนี่อัตวานี่ อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อันว่าบุญของบุคคลผู้บูชาอยู่ซึ่งบุคคลทั้งหลายผู้ควรเพื่ออันบูชา คือซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย หรือว่าคือซึ่งสาวกทั้งหลายด้วยปปัญจสมติกันเต ผู้มีทานเป็นเหตุเนิ่นช้าอันก้าวล่วง พร้อมแล้วหรือก้าวล่วงแล้วด้วยดีชอบพร้อมหรือด้วยก็ดีด้วยดีก็แล้วแต่นะเพราะแปลได้สองอย่าง ผู้มีธรรมเป็นเหตุเนิ่นช้าอันก้าวล่วงแล้วด้วยดีชอบแบบนี้ก็ได้ ตินะโสกะปริทเวผู้มีความโศกและความร่ำไรอันข้ามพ้นแล้ว จบแล้วหนึ่งส่วน ต่อมา อันนี้ก็ยังเป็นวิสนะของปุคคลศัพท์เหมือนเดิมแปลว่า ผู้บูชาอยู่ได้เลย ปูชยโตผู้บูชาอยู่ เต ก็โยกตัวนี้เข้ามาก็คือโยก ปูชา ละหะ ปุคเล จะได้ไม่ต้องแยก ผู้บูชาอยู่ซึ่งบุคคลผู้ควรเพื่อบูชาทั้งหลายเตเหล่านั้น ตาทิเส ผู้ เช่นนั้น ผู้เช่นนั้น แล้วก็นิพุเตผู้ดับแล้ว อะกุโตพเยผู้มีภัยแต่ที่ไหนๆหาไม่ได้ แต่แล้วประโยคนี้คือสกาคุมผ้าก่อนจะแปลสกาก็ต้องเอาตัวอนัวิจกตาขึ้นมาก่อนนี่เกนจิอยู่นี่ เกนจิ อัน ใครใครแต่เวลาแก้อ่านข้างล่างนี่ เขาบอกว่าปีศัพท์มันต้องไปอยู่กับเกนจิ ปิศัพท์ต้องไปอยู่กับเกณจิในคาถาไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เวลาแปลมันคืออยู่ตรงเกณจิฉะนั้นปิต้องย้ายมาอยู่นี่ เกณจิปิแม้อันใครใคร นัสกาไม่อาจขา สังขาตรงเพื่ออันนับ แล้วก็ใส่อิติตาบอดมาด้วย อิติว่า นี่เป็นอะไรตรงอิเมตังตัวนี้อิเมตังตัวนี้แยกเป็นอะไร เป็นอิมังกับ เอตัง จากนั้นอิมังตัวนี้เขาให้โยก ปุญญังเข้ามา ซึ่ง ในหนังสือที่เราท่องอิมัสับ ถ้าเป็นอิมังมันจะเป็นทุติยพัฒน์ แต่ว่าในบริใหญ่อิมังเป็นปฐมัยพัฒน์มีฉะนั้นก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไร นั่นคืออิมังปุญญังอันว่าบุญนี้เอตัง เมมันเท่านี้ อิติดังนี้อิติดังนี้ เห็นอะไรในคาถานี้ไหมทำเป็นตาลอยทำเป็นตาลอยเชียว
เห็นดาว เห็นตรงวิ่ง
ฉะนั้นเวลาสัมพันธ์มันไม่ยากหรอกก็คือเอาตัวประธานก่อนคือปุญญัง วุตตกรรมะในสกาสกา กิริยาบถ กรรมวาจกนาสัพปริเสทะในสกาเมื่อตัวประธานถูกเรียกุภาพเรียบร้อยแล้วก็ไปข้างบนเลยนี่ ปูชาละเห วิเศษณะของบุคลีบุคลีอาวุธกรรมะในปูชยโต ปูชยโตวิเศษณะของบุคลสะบุคลสะสามีสัมพันธะใน บุญยัง แล้วก็ จะ สองศัพท์ปะทะสมุจจยถะเท่ากับพุทเท และ สาวเกพุทเทก็ดีสาวเกก็ดีวิเศษลาภีของบุคเล ยะที่ศัพท์อัปปรนัย อันนี้แปลว่าหรือว่าแปลขึ้นมาก่อนจะแปลว่าคือซึ่งสาวกทั้งหลายฉะนั้นยะที่ศัพท์ตัวเดียวคือยะที่ศัพท์อัปปรนัยตัดทิ้งไปเลย ต่อมาปะ ปัญจสมติกันเตก็ดีเตนะโสกะปริทเวก็ดีอันนี้วิเศษณะของบุคเลอันนี้ฉะนั้นสองตัวนี้คือวิเศษณะของบุคเลด้วย ส่วนพุทเทกับสาวเกสองตัวนี้คือวิเศษลาภีของบุคเล ต่อมา เต ก็ดี ตาทิเสก็ดี นิพพุเตก็ดี อากุโตพเย ก็ดีวิเศษณะของปูชาละหะบุคลี ปูชาละหะบุคลีอาวุธกรรมะในปูชยโตแล้วก็ปูชยโตก็เป็นวิเศษณะของปุคคตะ แล้วก็มา สังขาตุงเพื่อนับว่า สุมัทธสัมปทานะใน
กา
กาต่อมาเขาเรียกไหนเลยอิมังวิเศษณะของปุญญังเอาทั้งหมดก่อนอิมังก็ดีเอตังก็ดีวิเศษณะของปุญญัง ลิงกถะแล้วก็อิติสัพ อาการะในสังขาตุงนี่เพื่อนับว่าในตัวปัจจัยถือว่าเป็นกิริยาก็อิติสัพอาการะในสังขาตุงแล้วปีตัวนี้ถึงไปอยู่หลังตัวนี้แต่ไม่ใช่ของตัวนี้ปีสัพอเปกถะเท่ากับเกนจิ เกนจิอนะวิจกตาในสกา และอิติสัพตัวสุดท้ายอิติสัพสรุปะในอิมาคาถา โอเคเก่งนี้เอาเท่านี้